ในปี 2568 นี้นะคะ UNFPA กองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติประเทศไทย ก็ได้ร่วมกิจกรรมหลากหลายเลยค่ะ ในการ Celebrate มาร่วมกันเฉลิมฉลอง Pride Month ในประเทศไทยนะคะ เราร่วมมือกับทั้งภาครัฐบาล ภาคเอกชน ภาคประชาสังคมนะคะ รวมถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงหลากหลาย เช่นเมื่อวานจะมีเรื่องของ Pride Parade นะคะ การเดินเพื่อรณรงค์ส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศ โดยเฉพาะของกลุ่มเพศหลากหลายนะคะก็จะมีเรื่องของการเสวนาค่ะ เป็น Pride Talk ต่อมาด้วยนะคะ รวมถึงเราจะยังมีจัดส่งเสริมสิทธิทั้งหลายแหล่เนี่ยทางของโซเชียลมีเดียของทางองค์กรเรา แล้วก็เว็บไซต์ของ UNFPA ประเทศไทยด้วยค่ะสำหรับเรื่องของการส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศนะคะ ตลอดจนเรื่องของการยอมรับความหลากหลายทางเพศของประเทศไทย ก็มีเรื่องที่น่าชื่นชมอยู่หลากหลายประการค่ะ เช่น ปีนี้นะคะประเทศไทยมีการผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียม เป็นประเทศแรกในอาเซียนเลยนะคะ เรามีการยอมรับว่าให้สิทธิขั้นพื้นฐานกับประชากรไทยทุกเพศ ไม่ว่าคุณจะรักใคร คุณสามารถจดทะเบียนสมรสได้ตามกฎหมาย เป็นเรื่องที่ดีงามมากค่ะ แต่อย่างไรก็ตามมันจะมีประเด็นปัญหาทางสังคมอีกหลากหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ้างงาน หรือจะเป็นเรื่องของมีค่านิยมที่ยังอาจจะมีอคติอยู่บ้าง ทีนี้ก็ยังจะเป็นประเด็นที่เราจะต้องช่วยกันขับเคลื่อนต่อไปนะคะ ขับเคลื่อนยกระดับความเสมอภาคระหว่างเพศของกลุ่มทุกเพศทุกวัยนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายและเพศหลากหลาย ให้มีความเสมอภาคกันมากยิ่งขึ้น เราก็ต้องร่วมมือจับมือกันทำงานให้มีความคืบหน้าต่อไปค่ะ UNFPA นะคะเราเป็นองค์กรที่ส่งเสริมสิทธิมนุษยชน ส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศ เป็นประเด็นหลักอยู่แล้วนะคะ เพื่อการพัฒนาประชากรอย่างยั่งยืน ในประเทศไทยปีนี้นะคะ UNFPA มีแผนทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวเลยทีเดียวในการส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศ ส่งเสริมสิทธิทางเพศอนามัยการเจริญพันธุ์นะคะ เริ่มต้นจากการทำกิจกรรมร่วมกันกับหลากหลายองค์กรในเรื่องช่วงของเดือน Pride Month นะคะ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม รวมถึงบุคคลต่างๆ ที่มีชื่อเสียงด้วยนะคะในแผนระยะยาวก็คือปีนี้เนี่ยเรากำลังวางแผนเขียนแผนยุทธศาสตร์ 5 ปีของ UNFPA ประเทศไทยใหม่สำหรับรอบหน้านะคะ เราจะมีการเรียนเชิญตัวแทนของประชาชนทั้งที่เป็นผู้หญิงผู้ชายและเพศหลากหลายนะคะ ให้มาให้ความเห็นกับเราว่าคุณอยากจะเห็นองค์กรที่ทำเรื่องของประชากรและการพัฒนาเนี่ยทำอะไรบ้างในประเทศไทย UNFPA จะได้เป็นสหประชาชาติที่ตอบโจทย์ความต้องการของประชากรทุกเพศ ทุกวัยทุกกลุ่มในการส่งเสริมการเสมอภาคทางเพศ สิทธิมนุษยชน รวมไปจนถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืนของประเทศไทยค่ะ